ค่ะ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
จุฬาเฮิ
แจกใหญ่จัดเต็ม
วันนี้แคมเปญดีๆกับจุฬาเฮิร์บค่ะ ก็เป็นแคมเปญที่ส่งตู้นะคะ เป็นตู้ mobile ทั้งหมด หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศนะคะ ในจุดที่เล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ ซึ่งก็ทุกคนจะสามารถลองนะคะ ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บได้คนละหนึ่งหยดค่ะ เพื่อมาลองแล้วก็อย่าลืมที่จะสแกน คิว อาร์ code นะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่า อู้ เป็นหลักล้านค่ะ เยอะมากจริงๆ
คือเรียกว่าไม่ต้องซื้อแค่ลองก็แจกแล้ว
อืม
แค่ลองก็แจกแล้ว
เออ
โอ้โล
สแกน คิว อาร์ code นะคะ
เออ
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ค่ะ ขอให้ได้ลองกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
เออ
อ่ะอย่างที่เราใช้มันดียังไงบ้างตัวนี้
เออ
มันเนียนมากค่ะ แล้วก็สีมันจะนัว มันจะเกลี่ยมันจะเข้ากับผิวของเราด้วย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เอาเป็นว่าลองดูดีกว่าว่ามันเหมาะกับตัวเรามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าสีเนี่ยสวยมากจริงๆ จากที่ลองแล้วเนี่ยรู้สึก happy มากค่ะ
เรียกว่าสงกรานต์นี้ออร่าพุ่งแน่ๆ
ออร่าพุ่งค่ะ สวยเด่นมั่นใจเล่นน้ำได้อย่างสบายใจสุดๆเลยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
อ่าฝากค่ะ
ค่ะ ก็ฝากแคมเปญนี้นะคะ จากจุฬาเฮิร์บนะคะ กับตัวใหม่นี้กันแดด ทรี ดี Aura นะคะ จากจุฬาเฮิร์บค่ะ ก็สามารถไปกดตู้ mobile ได้นะคะ หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ code มาร่วมแคมเปญดีๆรับรางวัลด้วยกันค่ะ
เออ
อ่ะถามถึงความคืบหน้านิดนึงค่ะ
ค่ะ
จากที่ไปฝากไข่ไว้ตอนนี้เป็นยังไงคุณหมอ
ค่ะ คุณหมอตามอยู่ค่ะ
เออ
ณตอนนี้ก็คือจริงๆตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วไปหาคุณหมอมาแล้วค่ะ ได้เจอคุณหมอแล้วแหละ แล้วก็ขอคำแนะนำกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โดยรวม check up สุขภาพเนี่ย ก็คือโอเคปกติหมดเลย ก็ก็เลยบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวต้นปีมีช่วงของการเดินทางช่วงของการทำงานหลายๆอย่าง เดี๋ยวพอซาตรงนี้ไปจะรีบกลับไปหาคุณหมอเพื่อเพื่อ
อืม
process ต่อๆไปค่ะ
แต่งานเราแน่นมากนะคะ
สาธุค่ะ
ก็คืองานงานเยอะจนหมอตามอ่ะ
มีเวลา
งานหมอทำเราก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มีรายการมีเดินทางก็เลยก็เลย
เออ
คุณหมอเข้าใจ
อ่า
ว่า ควรดูแลตัวเองให้อย่างดี แล้วก็จะรีบกลับไปหาคุณหมอค่ะ
แล้วคุณสามีเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะพี่หมีก็ก็กิจกรรมแน่นเหมือนกัน
อ่
ค่ะ
คือเราพอแล้วว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์
า
จริงๆแล้วโดยโดย check up มาคือจริงโดยวิธีธรรมชาติก็ก็โดยโดยโดยสุขภาพร่างกายโอเคอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเนื่องจากถ้าไม่ใช่จะมีในวันนี้เลยหรือในปีนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะโอเคเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราเก็บไว้ก่อน ก็อาจจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอาจจะธรรมชาติก็ได้
คุณหมอบอกว่าจริงๆก็ได้ด้วยด้วยสุขภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงหมายถึงมีเวลาให้กันและกันก่อน
มีดูจังหวะช่วงที่เราเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วอย่างนี้งานยุ่งทั้งคู่มีเวลาให้กันไหมคะ
เออ
เออ
มีเวลาทำทุกอย่างให้เรียบร้อย
แล้วหมอดูนี่ต้องพึ่งไหมคะว่าแบบเลิกต้องมีปีไหนอะไร
คือเป็น
มูเตลูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ย เออใช่
เอาเป็นว่าเลิกสะดวกกัน
เออ
ดีดีหมดแล้วกันค่ะ ดีหมดค่ะ
อ่าคือแสดงว่าเออ
แต่ว่าคือจะเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ฮะมันทำได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่หรือเราจะลองลองธรรมชาติก่อนไหม
เออ
รอ
ธรรมชาติ
อ๋อ
รอก่อน
ก็เดี๋ยวคงคงดูคงดูว่าในช่วงเวลาไหนที่เราแบบเราโอเคเราเราพร้อมแล้วในช่วงเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็อาจจะให้แบบซาจากหมายถึงว่าเรื่องงานเรื่องอะไรให้ให้เราทำทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้บอก เมื่อกี้บอกว่ากลางปีเกียงไงว่าปลายปีนี่ออกสตาร์ทเลย
ใช่ไหมคะ
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คุณห้ามกดดันค่ะ
อ่ะ
ห้ามกดดันห้าม ห้ามตีกรอบไว้ก่อนเกรงใจ
เออ เออ เออเออ
คุณพ่อคุณแม่ดีใจไหมพอเราเขารู้ว่าเราก็เออเริ่มมี plan แล้วนะ
เริ่มมี plan
ก็ไม่กดดันค่ะ แต่ก็จะก็จะมีถามอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้กดดันอะไรกัน
เออ
ก็รู้ว่ารู้ว่าลูกก็คือทำอะไรกันหมายถึงว่าคงมีการวางแผนกันไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าแบบว่าเรื่องตัวเลขอายุก็ไม่ได้กดดันกันเนาะทั้งสองคนเออ
เราถึงต้องแข็งแรงทุกวันพยายามค่ะ
เออ เออเพราะโหดจริงผู้หญิงสมัยใหม่มันอายุเยอะก็ยังมีลูกได้
จริงจริงค่ะ ก็เป็นเป็นแบบเป็นอะไรเป็นกำลังใจที่ดีเนาะเพราะว่าเราก็จะได้ดูแลตัวเองกันในทุกๆวันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิวัฒนาการหรืออะไรหลายๆอย่างก็
อ่า อ่า อืม อ่า
ก็รับคำแนะนำจากคุณหมอมา
กลับมาที่เรื่องเลิกอีกทีนึงแต่ว่าบ้านเราคือถือเลิกสะดวกเลยไม่ต้องแบบว่าต้องมีลูกแบบปีนั้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ระบุ
ค่ะ เรื่องงามยามดีใช่ค่ะ จริงๆมีมันก็ดีเนาะหมายถึงว่ามันก็มันก็โอเคอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเพนว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องสะดวกของเราในในหลาย
อ่า
ๆโอกาสด้วยแหละ
อ่า
แต่ว่า
อ่า
ถ้าถ้ามีไว้ที่บ้านจริงๆเราเป็นสายทำบุญสายอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่เสียหาย
อ่า มีอาจารย์ที่นับถือไหมคะว่าแบบเอ้ยต้องอืม
ค่ะ